ขนมเบื้องญวน ในกระทงทองนะคะเพื่อนๆ ทำแล้วทำง่ายๆน่ารักน่ารักนะคะ นี่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้คุณย่าจะมาชวนทำขนมเบื้องญวนอีกแล้วค่ะ แต่คราวนี้มันอยู่ในรูปขนมไทยนะคะที่กระทงทองค่ะกระทงทองที่มันเป็นอาหารว่างต้นตำรับอะไรพวกนี้ที่มัน อยู่ในโรงแรมดังๆอะไรอย่างเงี้ย นี้เราจะมาทำให้สวยๆน่ารักน่ารักนะเสิร์ฟสำหรับร้านกาแฟหรือเรารับแขกที่มาบ้านเราเนาะวัตถุดิบง่ายๆเลยค่ะย่าจะมาชวนทำ แต่เพื่อนๆต้องมีถ้วย พิมพ์สำหรับทำกระทงทองนะคะอันนี้แป้งสาลีนะคะกับ แป้งข้าวเจ้าค่ะ เดี๋ยวย่าจะให้สัดส่วนไปใต้คลิปนะคะล่อนเขาสักหน่อยค่ะ ของเพื่อนเปิดของเพื่อนๆนะคะถ้าเปิดถุงแป้งใหม่ๆไม่ร่อนก็ได้นะคะนี่เห็นไหมแป้งอ่ะถ้าเราเปิดถุงไว้นานแล้วเขาก็จะเป็นเม็ดนะคะพอเราผสมใส่สัดส่วนของน้ำเข้าไปแล้วเดี๋ยวเขาก็จะ ไปกอดกันเป็นก้อนๆแค่นี้เองค่ะแป้งเราก็เข้ากันแล้วนะคะทีนี้เราก็จะใส่ขมิ้นแทนสีเรานะคะอันนี้ใส่เกลือลงไปก่อนนะคะ ขมิ้นย่าใส่ครึ่งนึงก่อนนะคะ ถ้าสีเราพอใจแล้วเราก็จะอาจใส่แค่นี้นะคะ อันนี้ย่าทำของครึ่งสัดส่วนนะคะที่จะให้เพื่อนๆไปนะคะ ครึ่งหนึ่งนะคะครึ่งสัดส่วนเสร็จแล้วเราก็จะใส่กะทิค่ะ เสร็จแล้วก็ น้ำปูนใสค่ะ พอเขาโดนน้ำปูนใสไปเขาเหลืองขึ้นมาเลยเห็นไหมคะเพื่อนๆเมื่อกี้ใส่ไปเขาไม่เหลืองเลยใส่กะทิเข้าไป ค่ะเสร็จแล้วเราก็ใส่ไข่นะคะไข่เนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนๆทำเต็มสูตรก็จะใช้ไข่เต็มไข่แดงนะคะเต็มฟองย่าใช้ครึ่งสูตรย่าก็เอาไข่ขาวออกนะคะเอาแต่ไข่แดงใส่ประมาณครึ่งฟองค่ะ คนค่ะ ค่ะเดี๋ยวย่า จะเติมน้ำอีกประมาณ50 กรัมนะคะ อันนี้รอให้เขาแป้งเขาเซ็ตตัวสักพักหนึ่งนะคะ ค่ะแล้วเรามาดูส่วนผสมของเราที่เหลือนะคะส่วนผสมของเรานะคะ เป็น ทำขนมเบื้องก็ต้องเป็นไส้กุ้งใช่ไหมคะไส้เค็มนะคะ เพื่อนๆเข้าไปดูใน คลิปกินกับย่าตอนที่ ทำข้าวเหนียวปิ้งไส้กุ้งนะคะนั่นแหละค่ะสูตรเดียวกันเลยค่ะรสชาติกลมกล่อมเหมือนกันเลยนะคะแล้วก็ขนมเบื้องก็ต้องมีเต้าหู้นะคะเต้าหู้ถั่ว ที่ขาวๆอะค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปแบบ ไปกึ่งทอดกึ่งผัดนะคะผัดให้เขาเหลืองนิดนึงอะค่ะเสร็จแล้วก็มีถั่วงอกดิบนะคะย่าเด็ดหัวกระหางออกนะคะเพราะเดี๋ยวเราจะมาแต่งในกระทงทองเรานะคะเขาจะได้ไม่ยาวยืดยาดไม่สวยนะคะแล้วก็ อันนี้ส่วนประกอบก็เหมือนเดิมนะคะอันนี้ก็เป็นส่วนของน้ำอาจาดนะคะน้ำอาจาดก็จะมีแตงกวานะคะพริกชี้ฟ้าหั่นนะคะแล้วก็หอมแดงแล้วก็น้ำอาจาดส่วนสัดส่วนของน้ำอาจาดเดี๋ยวย่าจะ ใส่ไว้ใต้คลิปนะคะเพราะว่าที่ย่าต้มเนี่ยจะมีแค่น้ำส้มสายชูกับ น้ำตาลทรายแค่นั้นเองค่ะแล้วก็เกลือนิดนึง1/8 ช้อนชาเองค่ะเพราะว่าย่าต้องการความเข้มข้นจะไม่มีสัดส่วนของน้ำเลยค่ะแล้วเขาจะได้กลมกล่อมอร่อยค่ะ นี่นะคะส่วนสัดส่วนที่ย่าผสมไว้เมื่อกี้นี่นะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วย่าก็จะเติมน้ำน้ำเนี่ย สัดส่วนที่ย่าให้ไปเนี่ยไม่มีน้ำนะคะเพื่อนๆต้องระวังนะคะที่ต้องเติมน้ำเพราะว่า แป้งเนี่ยเขาเปิดช้าเปิดนานขึ้นอยู่กับความชื้นของแป้งนะคะเพื่อนๆต้องระวังอย่าเติมเยอะนะคะเดี๋ยวเขาจะใสเกินไปถ้าเขาใสเกินไปจะทำให้กระทงเราบางค่ะ ถ้าข้นไปกระทงเราก็จะหนาเกินไปนะคะนี่ค่ะต้องระวังนะคะ ย่าจะเติมเท่านี้ก่อนนะคะ ไปผัดเต้าหู้กันนะคะแล้วก็ไปทอดกระทงทองกันค่ะ เพื่อนๆกระทะร้อนแล้วนะคะ ย่าก็จะเอาเต้าหู้ลงไปผัดเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆประมาณนี้ค่ะเราโกยเขาออกจากน้ำมันนะคะปิดเตาย่าปิดเตาแล้วค่ะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆต้องเอา ตัวดอกไม้เราเนี่ยค่ะเอาไปจุ่มในน้ำมันด้วยนะคะให้เขาแบบว่า จะได้ร่อนนะคะแล้วก็ร้อนความร้อนก็ได้ไปจับแป้งเรานะคะแล้วเราก็เอาลงไปจุ่มเลยค่ะ เราต้องช่วยเขานิดนึงนะคะเพราะว่าสัดส่วนการ แป้งเรามันน้อยนะคะกระดกหน่อยนะคะ ลงไปวางเลยค่ะ พอเขาใกล้เหลืองนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะเอาไปกดให้ติดพื้นเลยนะคะ ค่ะ เขาก็จะหลุดออกมานะคะเราถ้าเขาไม่หลุดเราก็ช่วยเขาเขี่ยนิดนึงเพื่อนๆแล้วเราก็จุ่มพิมพ์เราไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ ต้องคว่ำนะคะให้น้ำมันเขาออกไปนะคะ ปึ๊บนั่นจุ่มลงไปเลยค่ะจุ่มให้มิดกระทงนะคะ อย่าเพิ่งจิ้มไปที่ก้นกระทะนะคะ ให้เขาเซ็ตตัวพักหนึ่งก่อนค่ะค่อย จิ้มลงไปเลยค่ะทำไมถึงต้องจิ้มใช่ไหมคะโป๊ะก้นเขาจะได้ตั้งบนภาชนะเราได้นะคะไม่งั้นเดี๋ยวก้นเขานูน นี่ค่ะ ให้ก้นเขากรอบนิดนึงค่ะ แล้วเราก็มาตะแคงให้น้ำมันเขา ออกไปค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วนะคะกระทงทองของย่านะคะ ก็ครึ่งสูตรก็ได้ประมาณนี้นะคะย่าก็ทอดแตกมั่งเพราะว่าควบคุมน้ำมันไม่ได้เนาะ บานมั่งเพื่อนๆก็ต้องดูว่าน้ำมันร้อนพอหรือยังนะคะ เราก็ จัดนะคะนี่เราก็เอาผักชีสีเขียวนะคะเพื่อนๆลองกระทงเรานะคะ เขาจะได้มีสีสันนะคะแล้วเราก็ทานเขาได้ด้วยนะคะเสร็จแล้วก็ ถั่วงอกนะคะเพราะว่าเครื่อง ขนมเบื้องเรายังไงก็ต้องมีถั่วงอกใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเราก็เต้าหู้เราใส่ลงไปค่ะเต้าหู้นี่ เต้าหู้ไม่ต้องใส่มากนะคะเพื่อนๆ แล้วก็หน้ากุ้งค่ะหน้ากุ้งใส่เข้าไปนะคะ หน้ากุ้งใส่เข้าไปค่ะ ชอบแค่ไหนก็ใส่แค่นั้นนะคะใส่มากกว่านี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆเราก็ใส่สีสันด้วยหอม1ชิ้นค่ะ เสร็จแล้วก็ทำเหมือนเดิมเนี่ยค่ะ จนเสร็จนะคะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะ ขนมเบื้องญวน ในกระทงทองนะคะเพื่อนๆทำแล้วทำง่ายๆน่ารักน่ารักนะคะย่าจะบอกว่ากระทงอ่ะถ้าเราทอดดีๆนะคะให้เขาเหลืองทั้งอันนะคะ ก็เก็บได้ทั้งวันเก็บได้ถึงพรุ่งนี้นะคะที่เขาจะกรอบถึงนะคะกรอบถึงพรุ่งนี้ เราจะได้ไม่ต้องทำกระทงบ่อยๆนะคะ อันนี้เอาไว้เสิร์ฟในร้านอาหารนะคะเพื่อนๆที่เปิดร้านอาหารร้านกาแฟนะคะ น่ารักมากเสิร์ฟตอนไหนก็น่ารับประทานนะคะ เราก็เสิร์ฟเป็นกระทงทองเป็นคำนะคะ1เซตนะคะเพื่อนๆพร้อมน้ำอาจาดค่ะ น้ำอาจาดนี่เพื่อนๆไม่ต้องใส่ไปให้เขานะคะ พอใส่ปุ๊บ เพราะว่าถ้วยเราทำจากแป้งใช่ไหมคะเขาก็จะเปื่อยเราเสิร์ฟไปอย่างนี้เขาลูกค้าเขาทานเป็นเขาก็จะตักใส่ทีละคำอะค่ะ ขอบคุณนะคะที่ดูคลิปย่าจนจบนะคะลองทำทานนะคะอร่อยเป็นคำๆเลยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามย่านะคะเดี๋ยวย่าชิมให้ดู ว่าเขาเข้ากันไหม นี่